เหมือนมีคนสามคนนั่งเครื่องบินเนี่ยแต่ มีนางสาวไทยคนหนึ่ง เศรษฐีคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนใช้เศรษฐีคนหนึ่ง สามคนนั่งกันไปขึ้นไปถึงไต่ระดับได้ที่ นักบินประกาศ ผู้โดยสารโปรดทราบ ในขณะนี้อีก15 นาที เครื่องบินจะตก แต่ขณะเดียวกันที่คุณนายกำลังวิตกกังวลอยู่หันไปเห็นนางงามนั่งแต่งหน้า ถามว่าเฮ้ยคุณจะบ้าหรือไง
แต่งทำไม
นี่คุณนั่งแต่งหน้าทำไมเครื่องบินจะตก นางงามบอกคุณไม่รู้อะไร เวลาเครื่องบินตกเนี่ยเขาจะต้องค้นหาสิ่งสวยๆงามๆก่อน สักพักหนึ่งคุณนายได้ยินเฮ้ยจริงเหรอเนี่ย หยิบเครื่องเพชรเครื่องพลอยมาใส่เต็มตัวเลย แล้วคุณนายใส่เครื่องเพชรทำไม เครื่องบินจะตก แกไม่รู้อะไรเวลาเครื่องบินตกเนี่ยเวลาคนเขามาหาเนี่ยเขาจะหาของมีค่าก่อน นี่แหละคนใช้ได้ยินแบบนั้นถกผ้าถุงนั่งยกขา เฮ้ย ทำไมอ่ะทุกคนถามว่าเฮ้ย เครื่องบินจะตกคุณมานั่งยกขาทำไม คนใช้บอกคุณสองคนนะโง่เวลาเครื่องบินตกอ่ะสิ่งแรกที่เขาต้องหาคือกล่องดำ
มันก็มีนักโทษอยู่3 คนนะ
อ่า
ไอ้3 คนนี้โดนข้อหาติดคุก30 ปีทั้งนั้นเลย
อ่า
แล้วเจ้าหน้าที่เขาให้ขอหนึ่งอย่างขอก็ได้
อ่า
ไอ้คนแรกเขาขอเลยเขาขอไส้กรอก
อ่า
ไอ้คนที่สองเขาขอผู้หญิงเขาติดผู้หญิง
อ่า
ไอ้คนที่สามติดบุหรี่เขาขอบุหรี่
อ่า แล้วเอาไปขัง
แล้วไปขัง30 ปีผ่านไปเขาเปิดไอ้คนแรกดูเลยห้องขัง ไอ้คนแรกเขากินไส้กรอกอ้วนพีเลย
เออ
พอเขาเปิดไอ้คนดูไอ้คนที่สองโอ้โหลูกเพียบเลย
อ่า โอ้โหเข้าไปกับผู้หญิงกันนะ
ไอ้คนที่สามเนี่ยเขาเปิดกะว่าตายแน่เลยนี่แม่งดูดบุหรี่ตาย
เออ
เปิดมา ขี้บุหรี่มาแล้วก็บอกว่าพี่ผมขอไปเช็คหน่อย30 ปีไม่ได้ดูดเลยบุหรี่ยังกองอยู่นั่นเลย
อย่าลืมไปแช็ค
ลืมขอไปเช็ค